แม้ว่าช่วงนี้เราไม่ได้ปิดเมืองกันแล้ว แต่โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่หายไปไหน ทางรายการพญานาคทีวีของเรา ได้รวบรวมวัดที่ทางเราเคยได้นำเสนอมา หากท่านใดที่ต้องการไปเยี่ยมชมถึงสถานที่คลิปนี้จะได้เป็นแนวทางในการวางแผนการเดินทางสำหรับการไหว้พระขอพรในช่วงปีใหม่นี้ครับ นอกจากนี้ยังให้ความเพลิดเพลินสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามจากคลิปรายการพญานาคทีวีที่บ้าน เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้สร้างความสุขให้ท่านในช่วงเวลานี้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่เดินสายไหว้พระก็อย่าลืมดูแลสุขภาพและป้องกันตามมาตรการป้องกันโควิดขั้นสูงสุดครับ
ถ้ามีธรรมะ มีศรัทธา ปาฏิหาริย์จึงเกิด ความสำเร็จและสมปรารถนา จะตามมาเป็นลำดับ
วันนี้วัดแรกที่เราจะเดินทางไปก็คือวัดสามณีครับ ตั้งอยู่ที่บ้านผักตบ อำเภอหนองหาน การเดินทางด้วยรถประจำทางหรือรถสาธารณะมาที่วัดสามณีนั้นค่อนข้างลำบากครับ จำเป็นต้องใช้รถส่วนตัวหรือ เช่าเหมารถเท่านั้นครับ ตามถนนนิตโยไปทางอดสองพันเจ็ด มุ่งหน้าไปที่ตำบลผักตบ ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี สามสิบหกจุดแปด กิโลเมตร เมื่อเดินทางเข้ามาในวัดสามณีแล้ว สิ่งที่เจอคือด้านหลังอุโบสถครับ ไม่ใช่ด้านหน้า บริเวณด้านหน้าอุโบสถมีบ่อน้ำเก่าแก่ของทางวัดครับ ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นที่ที่มีพญานาคอาศัยอยู่ เพื่อปกป้องดูแลวัดแห่งนี้ จึงมีรูปปั้นพญานาคทั้งสี่ตระกูลเลื้อยขดอยู่โดยรอบสวยงามแปลกตามากครับ วัดที่สองคือวัดป่าสว่างธรรม ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ ห่างจากวัดสามณีเพียง ยี่สิบสาม กิโลเมตร วัดบ้านเกิดของนักร้องชื่อดังพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ครับ ซึ่งเป็นวัดที่พี่นางและผู้มีจิตศรัทธาช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้นมาครับ สร้างพระประธานและองค์พญานาคราช เพราะมีความโชคดีในเรื่องของการงานการเงิน รวมไปถึงโชคลาภที่ถูกหวยอย่างต่อเนื่องมากกว่า สองร้อย ครั้ง วัดสุดท้ายของวันนี้คือวัดป่าคำชะโนดครับ อยู่ที่ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง ซึ่งห่างไปเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร ซึ่งคนในพื้นที่เชื่อว่าเป็นดินแดนของพญานาค ป่าศักดิ์สิทธิ์ลี้ลับอาถรรพ์ เกาะลอยน้ำกับเรื่องราวความเชื่อที่ว่าเกาะคำชะโนดไม่เคยจมน้ำ เพราะมีพญานาคคอยปกปักรักษา
บริเวณตรงกลางคำชะโนดจะมีบ่อน้ำที่ลึกมากและน้ำในบ่อไม่เคยแห้ง เชื่อกันว่าบ่อน้ำคำชะโนดทะลุลงไปถึงแม่น้ำโขงได้ ใกล้กับบ่อจะมีศาลเจ้าปู่ศรีสุทโธตั้งอยู่สองศาล เพื่อให้คนได้กราบไหว้บูชาพญานาค มีร้านขายบายศรี พานสำหรับสักการะพ่อปู่และแม่ย่า สนนราคาตั้งแต่หลักร้อยต้นๆ จะซื้อก่อนเข้าคำชะโนดก็ได้มีร้านตั้งขายอยู่ริมถนนหลายร้าน จะอุดหนุนคนในพื้นที่ซึ่งก็นับว่าเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งด้วยครับ สุดท้ายนี้ถ้าใครจะเดินทางมากราบไหว้ขอพร ขอโชคลาภจากพ่อปู่แม่ย่า จะต้องปฏิบัติตามมาตรการของทางคำชะโนดอย่างเคร่งครัด คือมีการจองผ่านแอปพลิเคชันเที่ยวคำชะโนด และจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนมาสองเข็มแล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปหน้ามาติดตามกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง สวัสดีปีใหม่ครับ ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำว่าช้าไปสำหรับการให้อภัย ไม่มีคำว่าเสียดายสำหรับการปล่อยวาง ไม่มีคำว่าแตกต่างสำหรับความเข้าใจ